มาครับทุกคนวันนี้เรียวพามาที่จังหวัดนครปฐมพามากินร้านนี้ครับกะเพราถาดยอดยาหยี
ร้านเขาชื่อเริ่มต้นด้วยกะเพราแต่ว่าจริงๆเนี่ยเขามีหลายอย่างมากเริ่มต้นหลักสิบถูกๆทั้งนั้นแต่ละอย่างน่ากินปลาทอดเนี่ยเริ่มต้นร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะมีเมนูอะไรบ้างครับตามมาเลยครับ
มาครับทุกคนแต่ละอย่างน่ากินมากอย่างแรกเลยกะเพราหมูกรอบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหอยแมงภู่ผัดโหระพาโหจานเนี้ยหอยเน้นๆตามด้วยปลาเก๋าทอดกระเทียมตัวใหญ่เน้นๆทั้งตัวแบบนี้ร้อยเดียวครับทุกคนสุดท้ายปลาทูแกงเหลืองหน่อไม้ดองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับบอกเลยซดน้ำร้อนๆเปรี้ยวๆคู่กับเนื้อปลาทูและหน่อไม้ดองเนี่ยคำโตๆคือเด็ดจัดๆเลยครับทุกคนร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องกะเพราเลยครับทุกคนกะเพราต้องกินคู่กับหมูกรอบคำโตๆรสชาติของเขาเนี่ยครบคือถูกต้องที่สุดนี่แหละผัดกะเพราที่อร่อยกลมกล่อมเลียวขออีกคำนะครับคือไม่ผิดหวังจริงๆอ่ะต่อมาหอยแมงภู่ผัดโหระพาหอยเน้นๆจัดจานนี้แค่ร้อยเดียวครับทุกคนและรสชาติกลมกล่อมบอกเลยจานนี้ต้องสั่งรสชาติน้ำแกงเหลืองของเขานะครับโอ้โหแบบเปรี้ยวหวานกำลังดีมากทุกคนแล้วไม้ดองก็กินเพลินเหมือนกันครับทุกคนกินคู่กับปลาทูของเขาแบบสดมากไม่คาวเลยเนื้อนุ่มอร่อยมากครับคำนี้ถ้วยหนึ่งเนี่ยเขาจะให้ปลาทูมาทั้งหมดสองตัวนะครับทุกคนถือเป็นหนึ่งหนึ่งร้านที่รสชาติค่อนข้างดีเลยครับแต่ละเมนูและราคาเนี่ยค่อนข้างคุ้มมากเลยร้านเนี่ยจะอยู่ทางเข้าทางไปวัดไร่ขิงนะครับหยุดทุกวันจันทร์เปิดทำการตั้งแต่เก้าโมงถึงสองทุ่มว่างๆก็ลองมาแวะทานกันดูนะครับบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอน
หอย ตาม ร้าน Wow. หน่อ